วิธีการเปลี่ยนก็ ให้ใช้ ให้ใช้ปลายไขควงหรือเล็บนะครับกด ที่สันตรงนี้ จะมีเขี้ยวเล็กๆกดอยู่ พอกดปุ๊บเนี่ยให้ค่อยๆดัน ออกมา ก็จะหลุดออกมา จากนั้น นำเอาใบใหม่ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปโดยการใช้มือดันไปเฉยๆ นะเข้าแล้ว แล้วก็ สอดเข้าตรงนี้ แล้วดันดึงไปข้างหน้า แค่นี้ก็อยู่แล้ว ทำอย่างนี้กับอีกฝั่งหนึ่ง เป็นนั้นใช้ได้ จบ